ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพามาทำน้ำพริกมะเขือยาวไข่เค็มกันค่ะ ส่วนผสมมีไม่กี่อย่างค่ะ มีแค่นี้นะคะ มะเขือยาวนำไปย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหอมแดง กระเทียมพริกนะคะ ไข่เค็ม มะนาว แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ส่วนผักชีนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปโขลกค่ะ ตามด้วยหอมแดงกระเทียมนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยมะเขือยาวค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใครชอบเปรี้ยวเพิ่มได้นะคะ นี่เราจะใส่หมดลูกเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถชิมได้นะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ พอเราได้รสชาติตามใจชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่เค็มลงไปค่ะ ส่วนไข่เค็มนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าถ้าไข่เค็มเค็มมากนะคะ ก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอนะคะ อันนี้ไข่เค็มที่บ้านทำเองนะคะ ก็จะเค็มน้อยนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเค็มมากค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาได้นะคะ แต่ถ้าไข่เค็ม เค็มมากนะคะ เพื่อนๆก็ อย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มทานไม่ได้ค่ะ อันนี้เราจะไม่โขลกนะคะ เรา จะแค่ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวไข่เราจะเละนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไป ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยผักชีค่ะ น้ำพริกมะเขือยาวไข่เค็มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ